สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มีของเล่นเด็ดๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้นี่ของเล่นนะครับเพิ่งใหม่ลงเครื่องสดๆร้อนๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว ทามิย่าครับนี่ รุ่นMercedes-Benz G320 Cabrio นะครับผม ตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับรีโมทนะครับ เป็นชุด XB นะฮะ XB ก็คือว่า Expert Build นะฮะ เป็นระดับโปรนะครับที่ ทามิย่าเขาประกอบให้แล้วก็ทำสีให้มาเลยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่ชอบมานั่งประกอบรถเอง ไม่ชอบมานั่งพ่นสีเองนะครับ กลัวว่าพ่นมาแล้วจะเละหรือเปล่า ก็ไม่ต้องกลัวกังวลอีกเลยนะครับ ตัวนี้เขาทำมาให้เสร็จสรรพครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะแกะให้ชมกันเลยนะครับว่า Expert Build เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ชมรอบๆกล่องนะครับ ก็ถือได้ว่าใหญ่แล้วก็โห หนักพอสมควรเลยครับ ตัวนี้นะเป็นรถสเกล1:10นะครับ ซึ่งสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ภายในนะ ว้าว โอ้โหย สุดยอดมากๆเลยครับ นี่ กับเจ้าตัวนะครับ Mercedes-Benz นะครับผม G320 นะครับ Cabrio นะครับ ตัวนี้ก็ ทำสีมาให้เรียบร้อยครับ นี่ ตัวนี้ก็ ผมชอบมากเลยครับ นี่เดี๋ยวจะให้ตรงกล้องเขาดูนะครับ นี่ให้ดูนะ แบบนี้นะครับ เห็นไหม เห็นช่วงจังตัวรถไหมครับว่าตัวหลังคานะครับ ตัวหลังคาเนี่ยเขาจะเหมือนจริงมากๆครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับเขาจะทำมาเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับเขาจะมีส่วนเว้าเหมือนผ้าใบรถจริงๆอ่ะ คือรถจริงๆเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเปิดประทุนได้นะครับผมเป็นผ้าล่มนะผ้าใบนะ ตัวนี้เขาทำมาเนี่ยเวลาเอามือลูบนะครับ มันจะเป็นรอยตะเข็บ เหมือนของจริงเลยครับ ตัวนี้นะครับนี่ให้ชมหน้าตาก่อน ว้าวเท่มากๆเลย โหสุดยอดตัวนี้นะ นะครับ ให้ชมกันก่อน ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าหลายๆคนนี่อยากจะเล่นทามิย่าครับ ผมได้ยินเสียงเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนแล้วนะ บอกชอบทามิย่ามากเลยแต่ว่าหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่ากลัวทำสีมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยกลัวประกอบมาเละประกอบมาไม่เป็นคันนะหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าทำมาสวยงามมากๆเลยครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวรถไปแล้ว เดี๋ยว เราจะมาชมนะครับ ภายในนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แบบนี้นะโอเค นี่ภายในนะครับ ในกล่องนี้นะ เขาจะมี คู่มือมาให้ครับมีคู่มือนะ แล้วก็พวกอะไรจุกจิกนะครับอุปกรณ์เปลี่ยนล้ออะไรเงี้ยเขาก็แถมมาให้นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับนี่ รีโมทครับ รีโมทครับนี่ 2.4 กิกครับ 2.4 กิกแปลว่าเราเล่นพร้อมกันกี่คันก็ได้ครับคลื่นไม่ซ้ำแน่นอนครับบังคับได้ไกลนะครับดีมากๆครับเพราะว่าเขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นรีโมทแล้วก็ speed แท้จากทามิยาเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเราได้ servo ด้วยนะครับซึ่งเวลาเราซื้อรถมาประกอบเองเราต้องมาเสียตังค์ซื้อ servo ซื้อ อะไรอะทั้ง servo เสียค่าสีมาพ่นอีกสีกระป๋องอีกพ่นไม่ดีก็ เละอีกอย่างเงี้ยครับ รีโมทอีกก็ต้องมาเสียซื้อรีโมทอีกเป็นพันนะครับสรุปว่าถ้าซื้อสำหรับคนที่ย้ำนะไม่ชอบประกอบเองนะครับ ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยจากทามิยาเงี้ยคุ้มมากๆครับเพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะ servo ค่าสีค่าประกอบ แล้วก็ในส่วนของ speed นะครับ speed control นะครับมอเตอร์นะครับเรียกได้ว่าครบชุดพร้อมเล่นครับขาดแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะเราต้องซื้อแบตเตอรี่เพิ่มต่างหากเอากันเอาเองนะครับผมแบบนี้ซึ่งแบตเตอรี่ก็ไม่แพงครับก้อนไม่กี่ร้อยเองนะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกมิลลิแอมมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากในความคลาสสิกของตัวรถนะครับแล้วก็ ในส่วนของเรียกได้ว่าไงเป็นรถสมัยใหม่แต่ ทรงพลังในเรื่องของความคลาสสิก ทรงมันจะดูโบราณโบราณเห็นไหมเห็นไหมทรงมันดูโบราณโบราณแต่มันสวยมากครับ ตัวนี้มากับแชสซีรุ่นใหม่นะครับแชสซีรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นแชสซีในส่วนของ MF01 นะครับ MF01 ซึ่งเป็นแชสซีใหม่จากทามิยานะครับนี่ให้ชม แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูว่า ภายในจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค ค่อยๆทยอยแกะนะ ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่ เราเล่นรถที่ประกอบมาเลยเนี่ย มันทำให้ คือเวลาในเรื่องของสติกเกอร์นะครับคือผมประสบปัญหากับหลายๆคนที่เขาต้องการเล่นกับทามิยานะครับแล้วเขาเจอเหตุการณ์เดียวกันก็คือว่าถ้าเรานอกจากทำสี ลำบากแล้วเนี่ยบางทีการที่เราจะต้องมา ติดสติกเกอร์เองเนี่ยก็เป็นสำหรับคือคนติดเป็นเนี่ยมันก็ง่ายใช่ไหมแต่ถ้าคนติดไม่เป็นนี่เป็นอะไรที่แบบโหเครียดเลยนะดังนั้นเนี่ยซื้อแบบ expert build ครับ ตัวนี้คุ้มมากๆครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ ให้ชม body ในส่วนของ body กันก่อนนะครับ นี่นะ สวยงามครับนี่ทำสีมาให้เรียบร้อยครับแล้วเขาก็จะพ่นสีเป็นฟิล์มบางๆนะครับตัวนี้นะเพื่อเหมือนประมาณว่าเหมือนรถกระจกติดฟิล์มอะไรเงี้ยครับก็จะสวยดีกว่าปล่อยมันดูโล่งๆนะฮะ แบบนี้นะครับสวยงามมากๆครับงานสีจากบริษัทเลยงานสีจากทามิย่าญี่ปุ่นโดยตรงนี้มันเขาค่อนข้างจะเนี้ยบมากๆครับสุดยอดจริงนะตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ให้ชมตัวรถกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ นี่ ถือได้ว่า สวยงามมากๆชัสซีครับ MF01 นะครับ MF01 หรือ MF 01 นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะขับเคลื่อน4ล้อนะครับนี่เห็นไหม ให้ดูนะเห็นไหมครับขับเคลื่อน4ล้อครับ ก็ มอเตอร์วางหลังครับ จริงๆชัสซีเนี้ยเราสามารถ คือในความคิดของผมนะถ้าแค่ว่าเราเปลี่ยนล้อ drift เนี่ยมันก็กลายเป็นรถ drift เลยนะถือว่าคุ้มมากๆครับเราได้ทั้งรถสเกล แล้วก็รถ drift ด้วยนะฮะตัวนี้ speed นะ speed ก็ถือได้ว่าเจ๋งมากๆครับ speed แบบนี้เขาสามารถที่จะรองรับแบต LiPo ได้เลยนะ ก็ใส่แบต LiPo ได้รถเราก็ยิ่งเล่นได้นานเล่นได้ไกลแรงขึ้นโอ้โหสบายเลยอย่างนี้ มอเตอร์ โอ้โหเจ๋งมากเลยเพื่อนๆนี่มอเตอร์เขาเป็น torque turn ครับ torque turn ก็คือเป็นมอเตอร์ที่แรงบิดสูงครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะเห็นไหม โอเคเดี๋ยวโฟกัสกล้องใหม่ก่อน อยากให้เห็นตรงมอเตอร์นะครับ สำคัญมากเลยนะเพราะมอเตอร์ torque turn นี่มันแพงมากครับถ้าเวลาเราไปซื้อแยก เห็นยัง ตัวนี้นะนี่เห็นไหมสติกเกอร์เห็นไหมครับ torque turn โอ้โห คุ้มมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆให้ดูชัสซีใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง นี่ ขับเคลื่อน4ล้อครับสวยมากๆครับ ใส่แบต LiPo ก็ได้นะ แล้วก็จะเป็นรถ drift ก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ โอเคก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ จะเรียกได้ว่า คือคุ้มอ่ะสำหรับคนชอบทามิย่านะครับจะรู้เลยว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า เวลาวิ่งจริงๆอ่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปชมกัน let's go ทาง ทามิย่านะครับเขาผลิตมา 2 แบบนะครับ เป็นเวอร์ชันชุด kit ที่เราจะต้องมาประกอบนะ body มาเป็นใสๆนะ เราต้องมานั่งพ่นสีเองนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ speed ให้อย่างเดียวนะครับ กับอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือ เราจะ แกะกล่องมาแล้วก็เล่นได้เลยแบบ RTR แบบนี้ครับ Ready to Run นะฮะ มี speed servo มีครบประกอบทำสีเสร็จเรียบร้อยครับ ขาดแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ลูกละไม่กี่ร้อย สามารถเลือกได้ตามมิลลิแอมที่ต้องการครับ จะเล่นนานมากแค่ไหนก็เลือกตามมิลลิแอมได้เลยนะครับ มี 2 เวอร์ชันครับ ประกอบเสร็จกับยังไม่ประกอบนะครับ โทรสั่งได้เลย แต่วันนี้ตุ้ย MADTOY เอาเวอร์ชันที่ประกอบมาแล้วนะครับ แบบ RTR นะครับ XB Expert Build นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ประกอบเสร็จจากญี่ปุ่นนะครับ มันสะดวกกับการที่มือใหม่หัดเล่นนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ แกะกล่องมาก็เล่นได้เลยนะ โอเค พูดมาซะเยอะเลย ยังไงอย่าลืมนะ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ในการรีวิวของเล่นจากตุ้ย MADTOY นะครับ หรืออยากได้สินค้าตัวนี้นะครับ โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้นี่ 0847646457 ย้ำนะครับ 0847646457 ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกัน ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด